สวัสดีครับมาพบกับแกมเด็กเกรียนนะครับ วันนี้เราจะมาเดินห้างบิกซีเพชรบุรีกันนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปเลยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ถ่ายกล้องหน้าไม่ได้อะ
ก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ค่อยไปตัด เขาส่องเสื้อผ้าเราก็บอกว่า นี่นะครับเพื่อนๆ คือถ้าใครจะมาซื้อเสื้อผ้านี่ก็ซื้อได้นะ
ใช่ทุกคน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงไอ้ส่วนของเป็นไอ้นี่เสื้อในของผู้หญิง
ไม่ใช่แล้วทุกคน
เอา เกียนทำอะไรที่มันสมชื่อช่องหน่อย
มีทุกคนนี่ก็มีกระทะนะ
เกียนเกียนหน่อย
นี่กระทะกระทะกระทะ
ชื่อช่องเกียนเกียน
ขอโทษที่ภาพมันจะสั่นเกินไปนะ นี่ สวยมากทุกคน รีบซื้อของเถอะ เฮ้ยทุกคนนี่มันต้องดูอันนี้ทุกคน นี่ผมมีให้ดูโทรทัศน์กันด้วยนะ นู้ นี่ก็เป็นพวกโอโม่พัน เป็นพวกเครื่องซักผ้านะครับก็ราคาด้วย นี่บีทเอ็กเซล นี่ อุ้ย โอ้นี่ไงอาหารแมว ใครเลี้ยงแมวนะทุกคนมาซื้อได้เลย
อย่าถ่ายติดคานะเว้ย เดี๋ยวคนเห็นเขาเนี่ยมาคุย
อย่า
เธอไปกินไหม
โอ้ไม่เอานะ ดูอาหารแมว นี่ก็เป็นพวกน้ำน้ำซี น้ำโซดาอะไรพวกนี้จะไป นี่ก็เป็นพวก เหล้าแล้วก็เบียร์ นี่เหล้าเบียร์ นี่ทุกคน เหล้า นี่คือเหล้า นี่ก็เหล้านะ เหล้าใหม่เหล้านี่ เนาะ นี่ก็เป็นพวกน้ำสปอนเซอร์นะ ทุกคน นี่ก็เป็นอะไรอะ เรดดี้ไหม นี่ก็เป็นนิโพนะ นี่M500 M150 นี่ ก็เป็นโซดาลอกมือขึ้น
พูดอะไรคนเขาได้ยินเขาได้ยิน
ไม่รู
มึงจะใส่หน้ากากพูดทำไมแล้ว
้ โอเค
เขาได้ยินไหมล่ะ
ได้ยินอยู่มั้ง
คลิปที่แล้วเขาใส่หน้ากากก็ไม่ได้ยิน
นี่ทุกคนโอริโอถ้าใครชอบโอริโอมาซื้อเลย <laughs> นี่ก็เป็นเลย น้ำเป๊ปซี่เต็มเลยให้น้ำโค้ก เบิร์ดดี้นะ กาแฟเบิร์ดดี้ เป็นชา เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันยังไม่หายไปพี่ไฟ ทุกคนแต่กิจกรรมมันหายไปแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนซื้อนะมันน่าจะไม่ค่อยอร่อย นี่ทุกคน นี่ นี่ พี่ไฟทุกคน ถ้าใครจะซื้อก็ซื้อไปนะไม่ใช่ ไม่เรียกง่ายว่าไม่เอา ถูกจัง118 บาทเองทุกคน เขาล้นที่มาเลยรีบ โอ้ที่ถูกถูก นี่ ทุกคนเล่ ผมชอบรสสาหร่ายนะทุกคน แล้วก็รสนี้ผมชอบสองรสนี้ อันอื่นก็ไม่ชอบแล้ว โอ้ นี่น้ำ น้ำ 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 น้ำแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมีน้ำแอปเปิ้ล น้ำลิ้นจี่แล้วก็น้ำมะม่วงท่อ น้ำฝรั่งด้วยนะ ทุกคนหมดยัง อุ้ย ตอนค้างก็ยังมีเบอร์รี่ด้วยครับเบอร์รี่รวมแล้วก็ น้ำ มัชเบอร์รี่แล้วก็
เพื่อนๆเรานี่สนใจพวกผลไม้
สตรอเบอรี่
ดอยคำนะ
ไม่ถ่ายให้ดูเฉยๆ
ทำไมเราไม่ไปถ่ายที่ว่าเด็กๆเขาสนใจ ตุ๊ก
นี่แบน
ตา
นี่เต็มเลย
เองไปถ่ายผลไม้เหมือนไม่เลยให้คุณป้าดู
นี่ก็เป็นพวกขนมอ่ะ
เออ
คน
เอาละไป
นี่ก็เป็นตุ๊กตา
โดนของเล่นด้วย
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
นี่ขนมนะเด็กๆชอบดู
ทุกคนใครชอบกันบ้างเนี่ย สวย นี่สวยงามสวยมวย นี่ทุกคนตุ๊กตาตุ๊กตา นี่ตุ๊กตา มองนี่ โอ้ย โอวัลติน โกนะ โอวัลตินโอ นูเทลล่า นูเทลล่าทุกคนนูเทลล่า แต่ชอบช็อกโกแลตนะแต่กูไม่ชอบแต่ผมไม่ชอบไง ดูเจ้าบ้านสิ น้องเป็นสักเนื้อสันก็ดีที่ว่ามันสั่น เมื่อกี้กระโดดทุกคน
ระดับ 2,000 กว่าแล้วมันแต่ปัดไม่ดีเท่ากับ600 กว่าบาทมันก็เสียที่นะมันทำของออกมามาตรฐานมันเสียยี่ห้อ
โอโม่ แบบสมมติว่าพ่อแม่ไปมาซื้อของก็บอกให้พ่อแม่มาซื้อที่พี่ เอามาลดด้วยนะ50ด้วย50 บาท กับรถสิ นี่เต็ม นี่กีตาร์โอ้ฟองน้ำ85โอ้ แพง เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะทุกคน โทษ ส่งของเล่นนะทุกคน เราจะขอของเล่น ของเล่น ของเล่นเต็มเลยของเล่น นี่ตุ๊กตา ตุ๊กตาทุกคนตุ๊กตา นี่ตุ๊กตาหมี นี่ทุกคนตุ๊กตาหมีเต็มเลย อุ้ยตุ๊กตาไดโนเสาร์ทุกคนอ้าเจ็บ ตุ๊กตา ไม่ใช่ตุ๊กตาของ เงิน นะครับ โอ้รถอะ รถก่อน นี่ทุกคน ของเล่นเต็มเลย อะไรวะเนี่ย อะไรวะทุกคน ช่วยบอกหน่อยผมไม่รู้อ่ะ อ๋อรถไฟ นี่โอ้ นี่เหมียว สตรอเบอรี่โอ้เต็มเลย โอ้ทุกคนตุ๊กตา ตุ๊กตา โอ้ตุ๊กตา อย่ามาซื้อนะครับ มีตุ๊กตาทุกคนตุ๊กตา โอ้ลานีเนีย นี่เป็นพวกบาร์บี้นะน่าใคร ถ้าใครเป็นเด็กผู้หญิงก็มาซื้อด้วยให้ ขอไม่มาซื้อโอ้ โอ้ นี่ทุกคน ธนู ธนู ธนูข้ามาออกมาไม่ได้ทุกคน วิ่งก็เดี๋ยว คนอยากรู้ อันนี้แปลว่า คืออะไรมันคือบิงโกใช่ไหมทุกคน นี่คือบิงโกใช่ไหม อ๋อ ก็ยังวนยังเป็นเด็กน้อยอยู่ นี่คน เฮ้ยทุกคน อะไรวะเนี่ย ดินเบา คนดินเบาดินเบา ใช่เหรอวะ น่าจะดินเบาอะไรทุกคน นี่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 ดินเบาดินเบา ซากุชิ ของจริงหรือของปลอมวะเนี่ย ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ คนสโลว์มากอันนี้แปลว่าน่าจะเป็นของจริงนะ นี่ทุกคนโอ้โคตรแพงเลยทุกคน โอ้259อุ้ยอุ้ยจะโลอยู่นะ นี่ทุกคน นั่นนี่อะไรทุกคนอ๋อเป็นหุ่นยนต์แน่นอน นี่ทุกคน ดินน้ำมัน นี่ดินน้ำมันทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็ให้พ่อแม่มาซื้อได้ ก็ขอพ่อแม่มาซื้อนะ โอ้ยทุกคน โอ้ลามีเนาะ นี่ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ เราไปรับฟังครับหุ่นยนต์นะ ขอบคุณที่ขอโทษที่ผมถ่ายซ้ำเฮ้ยคน โดน คีย์บอร์ดโอ้โหโคตรแพง1,100เลยเนี่ย2,590 1,290ทุกคน มัน รู้สึกแปลกๆโอ้ตกใจหมดด้วยนะมันรู้สึกแปลกๆ โอ้เก๋ๆ ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมนะ ได้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะ รอดูคลิปหน้าด้วยครับบ๊ายบาย